มีความแบบใสๆผิว glow นะคะ แต่มีความปกปิดแบบบางเบา แล้วก็มีความแบบผิวๆนะคะ บอกเลยนะว่าลุคนี้นะคะ แต่งไปเดทนะคะ คือผู้ชายต้องแบบกรีดร้องในใจแน่ๆเลยอะบอกเลยนะคะว่าดูคลิปนี้จบนะคะ แต่งตามได้แน่นอนแล้วก็ใช้ได้จริง ถ้าเกิดสาวๆทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปรับชมการแต่งหน้าลุคนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ โอเค หลังจากที่เราเตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลง foundation กันนะคะ วันนี้ป๊อปเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่เลย beautelush Skin Casual DD Foundation SPF 50 PA 3 บวกเขาบอกเลยนะคะว่าป๊อปเนี่ยเป็นสาวกของ beautelush เลยนะคะ เพราะว่านอกจากรุ่นนี้ที่ใช้แล้วเนี่ย ป๊อปยังมีรุ่นนี้นะคะที่เป็น DD Organic นะคะ ที่บอกเลยนะคะว่าดังมาก สาวๆคนไหนไม่เคยใช้เนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลยนะ เพราะว่าตัวนี้แบบเขาปังมากนะคะ เรื่องแบบปกปิด คุมมันกันน้ำกันเหงื่อตัวนี้นะคะ เขามีชื่อเสียงมากตอนช่วงสงกรานต์โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มผสม2สีนี้กันนะคะ ป๊อปก็จะใช้เป็นสีเบจ01นะคะ ผสมกับสีชมพู shimmer นะคะ เราจะใช้สีชมพู shimmer แค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อเพิ่มความแบบฉ่ำวาวความ glow นะคะ ป๊อปจะใช้นะคะสีเบจ2ปั๊มนะคะ สีชมพู shimmer นะคะ ครึ่งปั๊มเท่านั้นนะคะ แบบนิดเดียว ใช้นิ้วนะคะในการผสม2อย่างนี้ให้เข้ากันค่ะ ป๊อปจะขอใช้นะคะเป็นฟองน้ำของ espoir นะคะ ก็คือนี่นะคะยังไม่ได้ใช้งานใดๆนะ ในการเกลี่ยเพราะว่าป๊อปเนี่ยชอบฟองน้ำของ espoir มากๆ มันแบบนุ่มแล้วก็เกลี่ยได้เนียนมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เปิดออกมาใหม่เลยนะ ก็จะเอามาเกลี่ย เห็นไหมคะ เนียนมากๆเลย เนียนมากนะคะ แล้วก็ช่วยให้หน้าของเรานะคะ ดูผ่องขึ้นนะคะ 1-2 ระดับ นี่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ รูขุมขนคือแบบ เนียนกริบมากช่วยแบบกลบรูขุมขนได้ดีเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าบางเบามากๆ ไม่เหนอะหนะหน้า แล้วก็ไม่รู้สึกหนักหน้าเลยนะคะ ความปกปิดเนี่ยก็คือปานกลางนะคะ แต่ว่าสามารถบิวได้นะคะ ส่วนอีกครึ่งหน้านะคะ ก็สัดส่วนเดิมเลยค่ะ ซูมใกล้ๆเลยนะคะ ผิวหน้าเนี่ยจะดูผ่องดูฉ่ำแล้วก็ดูใสๆมากๆเลยนะคะ มันดูเป็นผิวมากๆ ต่อมานะคะ ป๊อปก็จะใช้นะคะบลัชแบบครีมนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวของ Yves Saint Laurent จะใช้แป้งฝุ่นของ Chanel นะคะ ในการเซตทั่วหน้าเลยนะคะ ต่อมาก็จะ shading กรอบหน้ากันนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลกลางๆ เฉดแค่พอเป็นเงาก็พอนะคะ ไม่ต้องเฉดหนัก ส่วนคิ้วนะคะ เราก็จะใช้แปรงนะคะ ในการปัดพวกเศษฝุ่นหรือว่ารองพื้นออกก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อเซตเรียงเส้นขนคิ้วนะคะ ให้เป็นทรง จะใช้ที่เขียนคิ้วลูกรักตัวเดิมเลยนะคะ Benefit ตัวนี้เลย เขียนนะคะก็จะเขียนตามโค้งนะคะ พยายามเน้นให้มันตรงๆนะคะ ต่อมานะคะก็ใช้มัสคาร่าคิ้วนะคะ ในการเซตขนคิ้ว โอเค เรามาแต่งตากันค่ะ ต่อมานะคะจะใช้แปรงหัวแบนนะคะ กับสีน้ำตาลเข้มผสมสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ทาขอบตาล่างแล้วก็ขอบตาบนนะคะ ตาของเรานะคะก็จะดูกลมโตมากยิ่งขึ้นนะคะ จะใช้ glitter นะคะ ทาช่วงบริเวณ dolly eye ต่อมานะคะจะใช้เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ แบบนี้ในการกรีดเนี่ยเราก็จะกรีดชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ แล้วก็จะกรีดเบาๆเท่านั้นนะคะ เราไม่อยากให้ขอบตาของเราเนี่ยคมมากจนเกินไป เพราะว่าเราลงสีน้ำตาลไปแล้วนะคะ เราก็เลยจะลงแค่เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นสีดำเนี่ยมันก็จะดูตาคมแล้วก็ดูน่าดุนะ ได้ตาประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่ากันนะคะ ที่ดัดขนตาเนี่ยก็จะเป็นของ Etude นะคะ สีดำลองเอานิ้วแตะๆดูนะคะ แค่อุ่นๆพอนะ ถ้าเกิดร้อนๆเนี่ย ไปโดนหนังตา หนังตาอาจจะพองได้ ดวงตานะคะเป็นหน้าต่างของหัวใจ ถ้าเกิดว่าใครที่ขนตายาวอยู่แล้วนะคะ ป๊อปแนะนำให้ปัดขนตานะคะ แต่ใครที่ขนตาสั้นนะคะ แนะนำให้ติดขนตาเป็นเบอร์ที่แบบบางๆ หรือว่าเป็นซี่ๆหน่อยนะคะ ให้ตามันดูหวาน มันดูฉ่ำๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราติดแบบเป็นแพรเป็นแบบเหมือนกันสาดอะป๊อปคิดว่าผู้ชายเขาไม่น่าชอบนะ พยายามแต่งให้มันดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่าดูหวานนะคะ ก็น่าจะเหมาะกว่านะ ในความคิดของป๊อป เราจะมาทาปากกันนะคะ ก่อนอื่นต้องเช็ดนะคะ เจ้าตัวลิปมันที่ป๊อปทาไว้ก่อน ใช้รองพื้นที่ติดพับตัวเดิมเลยนะคะ ในการกลบขอบปาก ป๊อปจะใช้นะคะเป็น TCE รุ่นนี้ไม่รู้ว่าใครเคยใช้ไหมเป็น Velvet Lip Tint นะคะ ต่อมานะคะจะใช้เป็น Rom and You นะคะ Rom and You น่าจะอ่านถูกนะ เป็นรุ่นนะคะเบอร์ฝัดนะคะ 02 ต่อมาจะใช้เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ เบอร์ฝัดทินนะคะ 08 โอเค เดี๋ยวขอไปทำผมนะคะ เพื่อ keep look ก่อนแล้วเรากลับมาเจอกันค่ะ ชาดา เสร็จแล้วนะคะ ป๊อปก็ไปทำผมนะคะ ผมทรงนี้เนี่ยก็ได้ inspiration นะคะ มาจากทรง GR นะคะ ซึ่งทรงนี้แบบถูกใจมากๆนะคะ เหมาะกับแบบเทศกาลวัน valentine ของปีนี้มากๆนะคะ ก็จะมีความแบบเบลเบลใสๆเด็กๆนะคะ ก็คือเป็นเปียนะคะที่ดูธรรมดา แต่เราไม่ให้มันธรรมดานะคะ ด้วยการติดโบลงไปนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่เกินงามนะคะ มันก็แบบน่ารักกำลังดีนะคะ ก็ดูแฟนตาซีนิดนึงนะคะ ก็สำหรับลุคนี้นะคะ ป๊อปก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เป็น inspiration ให้กับสาวๆ หลายๆคนนะคะ ได้ create ลุคแต่งหน้าวัน valentine ในปี 2022 นี้นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จะแต่งตัวยังไง ไม่รู้จะแต่งหน้ายังไงนะคะ ก็ลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองปรับใช้กันดูนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังคิดไม่ออกว่าแบบอุ๊ยจะใช้รองพื้นอะไรดีนะคะ ก็แนะนำไปแล้วกลางคลิปนะคะ ก็คือเจ้าตัว beautelush นะคะ DD Skin Casual Foundation นะคะ บอกเลยนะคะว่าใช้แล้วแบบผิวแบบดู glow แล้วก็ดูใสดูสุขภาพดีมากๆนะคะ ดูดิยิ่งตอนนี้นะคะ เวลาผ่านไปนะคะเขา oxidation เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแบบ ความหน้าผ่องนะคะ ไม่วอกไม่ลอยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยให้ความเป็นผิวนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยดูใสๆ glow มากๆ แล้วก็เบาสบายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันคุมมันได้ดีเลยนะ ตอนนี้คือเหงื่อป๊อปเริ่มออกแล้วนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวแบบรองพื้นหรือว่าอะไรต่างๆ ก็คือยังอยู่ติดทนมากๆนะคะ คือเนี่ยหัวเริ่มเปียกนะคะ เหงื่อเริ่มออกนะคะ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม เอานิ้วถูเลยนะคะ ไม่หลุดเลย นี่เห็นไหมคะ ไม่หลุดเลย เหงื่อออกแล้วนะคะ ไม่หลุดเลย ปังมาก ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ทางแฟนเพจของ beautelush ได้เลยนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใน description ด้านล่างคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมไปหาซื้อมาลองใช้กันดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ป๊อปด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย